สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ TNN Wealth Live นะคะ วันนี้เจาะทั้งตลาดหุ้นและก็ตลาดทองคำนะคะ มาอัปเดตที่ตลาดหุ้นไทยกันก่อนนะคะ ติดตามได้ในช่วง Wealth Recap ค่ะ ช่วงเช้าที่ผ่านมาดัชนีหุ้นไทยปิดตลาดไปในแดนสีเขียวนะคะ เป็นการปรับตัวบวกขึ้นมา สามจุดห้าหก จุดปิดไปที่ หนึ่งพันสามร้อยสิบสามจุดศูนย์หก จุด วอลลุ่มเบาๆประมาณแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านนะคะทาง เอ็ม เอ ไอ บวกมา ศูนย์จุดศูนย์เก้า จุดปิดไปที่ สองร้อยยี่สิบหกจุดเจ็ดแปด จุด วอลลุ่มประมาณ แปดร้อย ล้านบาทค่ะ ไปดูกันที่ ห้าอันดับหลักทรัพย์เช้าวันนี้ เค-Bank ย่อมาบาท ห้าสิบ สตางค์ ปตท.ไม่เปลี่ยนแปลงที่ สามสิบ บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ เอส ซี บี บวกเพิ่มมา ห้าสิบ สตางค์โรงพยาบาลกรุงเทพ บี ดี เอ็ม เอส บวกมา สิบ สตางค์ และ Advance บวกมา สาม บาทนะคะ ภาพรวมของตลาดหุ้นไทยวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกเลือกหุ้นส่งท้ายปีกันนะคะ รวมไปถึงตลาดทองคำหลังจากที่ทะยานกลับขึ้นมายืนเหนือระดับ สี่พัน เหรียญสหรัฐต่อทรอยออนซ์ได้อีกครั้งนะคะ จะไปได้ไกลแค่ไหน เดี๋ยววันนี้เราจะไปพูดคุยกับกูรูทั้งสองตลาดทั้งตลาดหุ้นและก็ตลาดทองคำค่ะ เริ่มต้นกันที่ตลาดหุ้นไทยกันก่อนนะคะ ติดตามได้ในช่วงของ Wealth Talk ค่ะ ช่วงนี้ร่วมพูดคุยกันกับคุณปิงประกิตสิริวัฒนเกตุจากบลจ.เมอร์ชั่นพาร์ทเนอร์ค่ะ คุณปิงสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ อยากให้คุณปิงแนะนำจัดพอร์ตนะคะ ส่งท้ายปีนิดนึงนะคะ เลือกหุ้นที่คิดว่าน่าจะมีupside แล้วก็ปันผลดี แล้วก็ค่อนข้างจะ laggard นะคะ พอจะมีไหมคะช่วงปลายปีแบบนี้
เอ่อถ้าเป็นหุ้นไทย โอ้โห เข้าขายเมื่อกี้ทั้งหมดเนี่ยต้องเป็นปตทนะครับตอนนี้ผมชอบปตทเพราะว่า ผมคิดว่าราคาน้ำมันเนี่ยน่าจะเอ่อเริ่มปรับเพิ่มขึ้นนะครับมีสองเหตุผลก็คือการที่สหรัฐเนี่ยทำการแบนบริษัทน้ำมันรัสเซีย
ค่ะ
นะครับแน่นอนว่าจะทำให้เอาพุตน้ำมันจากรัสเซียเนี่ยหายวูบไปเลย นะครับในขณะเดียวกันเนี่ยล่าสุดโอเปกเพิ่งมีการประชุมเมื่อวานเขาบอกว่าต้นปีหน้าเนี่ยแผนในการที่จะเพิ่มกำลังการผลิตให้ เอ่อเพิ่มขึ้นวันละล้านสองล้านบาร์เรลซึ่งมันจะทำให้น้ำมันเนี่ยกลายเป็นล้นเกินกว่าความต้องการเนี่ยวันละเกือบสี่ล้านบาร์เรลเนี่ย ก็จะลดก็จะหายไปเขาจะเขาจะเขาจะพักการเพิ่มกำลังการผลิตไว้ก่อน โอเคไอเดือนพฤศจิกายนกับเดือนธันวาเนี่ยก็คงยังเพิ่มกำลังการผลิตขึ้นจากเดิมประมาณเดือนละแสนน่ะนะครับ
ค่ะ
โดยรวมแล้วปีหน้าเขาจะพัก ในการเพิ่มกำลังการผลิตบวกกับเรากำลังเข้าสู่ฤดูกาลหน้าหนาว winter ราคาน้ำมันน่าจะขึ้นนะฮะพอราคาน้ำมันขึ้นโอเคมันอาจจะไม่ได้ดีโดยตรงกับปตทสักเท่าไหร่ เพราะปตทเขามีธุรกิจหลากหลายแต่ก็ยังไงก็แล้วแต่มันก็มีความเชื่อมโยงกับธุรกิจเปโตรเลียมนะฮะน้ำมันขึ้นเนี่ยมันดีโดยตรงกับปตทสผในแง่ของราคาขายที่ดีขึ้น ใช่ไหมครับมันดีกับบริษัทลูกอื่นๆอย่างเช่น บริษัทโรงกลั่นในเครืออย่างเช่นท็อปนะซึ่งก็จะได้อะไรครับก็จะได้เรื่องของ Capital Gain เออไม่ใช่ได้เรื่องของ Inventory Gain เป็นต้นนะครับ อ่ะก็ เอ่ออย่างไรก็ตามอ่าถ้าอย่างไรก็ตามเนี่ยปตทก็ได้ผลประโยชน์ทางอ้อมกลับมานะครับถ้าบริษัทลูกมีเป็นกำไรนะครับก็เขาก็ได้ส่วนแบ่งกำไรเพิ่มขึ้นนะครับ ผมก็เลยชอบปตทนะครับแล้วปตทเนี่ยมันมีเรื่องของเอ่อการซื้อหุ้นคืนซึ่ง มันสิ้นสุดโครงการไปแล้วเมื่อเดือนกันยา นะครับแต่ซื้อคืนเนี่ยได้น้อยมากนะครับแผนในการซื้อคืนคือ หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับแต่ซื้อคืนได้แค่ เจ็ดพัน เจ็ดจุดห้า พันล้าน โอ้ยังเหลือเงินอีกเยอะนะฮะแล้วราคาหุ้นมันใกล้สามสิบบาทไง
ค่ะ อืม
ปตทอาจจะกลับเข้ามาซื้อหุ้นคืนอีกก็ได้
ค่ะ
ใช่ไหมนะฮะก็ผมรู้สึกว่าบอสเป็นบริษัทที่มีเงินสดเยอะอยู่แล้วอะครับถ้าไม่ซื้อหุ้นคืนก็จ่ายปันผลมานะครับมันเป็นหุ้นที่น่าก็ถามว่าจะเอาหุ้นอะไรดีและกาด
แล้ว ค่ะ
<laughs> นี่ไง
ราคาราคาก็เหมือนแบบว่าคืออยู่ในโซนล่างอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
อ่าอ่าอ่าโซนสามสิบบาทน่าเอา
สามสิบบาทนะคะอ่าก็จะเป็นตัว
ครับ
PTT นะคะ ปตทนะคะที่ค่อนข้าง laggard แล้วก็คิดว่าน่าจะมี upside จากทั้งไม่ว่าจะเป็นจ่ายปันผลก็ดีนะหรือว่าในแง่ของการหวังตัว
ครับ ครับ
Capital Gain หรือว่าการซื้อหุ้นคืนใช่ไหมคะ
ครับครับ
หลากหลายประเด็นเลยนะคะเป็นตัวของ PTT นะคะ ส่วนโมเมนตัมของตลาดปลายปลายเดือนปลายปีนะคะขออภัยนะปลายปีนี้นะคะเหลือเวลาสองเดือนค่ะคุณปิงคะ มีปัจจัยอะไรจะหนุนให้เซ็ตไปเล่น อี พี เอส ตลาดแล้วก็ขึ้นไปยืนเหนือ พันสี่ร้อย ได้เลยไหมคะภายในสองเดือนนี้ค่ะ
ก็ ผมว่าจะยากๆนิดนึงผมว่าแค่พันสามสี่สี่ที่เป็นเป้าเราอ่ะก็ให้ยืนตรงนี้ได้ก็เหนื่อยแล้ว นะครับคือตอนนี้รอบนี้แตะพันสามสี่ห้าแล้วลงเลยนะก็เกือบถูก
เท่าไหร่นะ พันสามร้อยสี่สิบสี่เหรอคะ
ใช้เป้าหมายผมไงคุณจำไม่ได้เลยเหรอ
อืมอืมหนึ่งสามสี่สี่นะคะตอนนี้หนึ่งสามหนึ่งสามนะคะ
เออเราคุยกันมานานแล้วนะหนึ่งสามสี่สี่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เออแล้วมันขึ้นไปได้ถึงหนึ่งสามสี่ห้าก็จบใช่ไหมครับทีนี้
ใช่
ทีนี้มันจะให้ขึ้นไปเกินกว่าตรงนี้ผมว่าเหนื่อย
หรอ
เดิมทีเราเชื่อว่า ด้วยตัว Quick Win Policy นะนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นของรัฐบาลเนี่ย ไวๆ Quick เนี่ยก็อาจจะกระตุ้นทำให้หุ้นเอ่อตลาดตอบสนองดีขึ้นได้แต่ว่า ปรากฏว่าช่วงปลายปีเราก็ต้องมีเอ่องานไว้อาลัย ใช่ไหมครับก็
ค่ะ
บรรยากาศไม่เป็นใจ นะครับฉะนั้นตลาดทุนเนี่ยมันก็น่าจะเงียบๆอะครับจะให้แบบว่าบูขึ้นไปมันดูไม่สมเหตุสมผลน่ะ ก็คงเงียบนะครับกิจกรรมทางด้านเศรษฐกิจต่างๆก็อาจจะมีที่จะต้องปรับเปลี่ยนนะครับพอมีการปรับเปลี่ยนเนี่ย
อืม
มันก็ อาจจะเหลือที่จะ โดดเด่นในช่วงของสองเดือนสุดท้ายของปีเนี่ยหุ้นเนี่ยมันมีน้อยนะครับ
ค่ะ แต่ว่า downside ก็ไม่ไม่ไม่น่าจะมีมากใช่ไหมคะ คือเพราะว่าดูจากกรอบของเซ็ตก็ไม่ค่อยจะลงปรับฐานลึกเท่าไหร่นะคะ
อ่าใช่ downside อันนี้ downside ไม่ต้องห่วงไม่ค่อยลงหรอก
อืม
valuation ตรงนี้ถือว่าถูกมาก
ค่ะ
ถูกมากนะครับคือทุกวันนี้ earning yield บ้านเราอ่ะ หกเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ เลยนะ earning yield earning yield คิดจากอะไรก็เอากำไรบริษัททะเบียนหารด้วย market cap ทั้งหมด
ค่ะ
เอาแค่เฉพาะปีนี้นะ ถ้าเป็นปีหน้ายิ่งมากกว่า หกเปอร์เซ็นต์ อีกทีนี้มันมีเรื่องที่น่าฮาก็คือไอ้ทุกวันนี้ market cap ของตลาดที่มันปรับเพิ่มขึ้นมาเนี่ย มันขึ้นจาก Delta
อ่า ใช่ใช่ใช่เดลต้า
อ่ะถ้าเราถ้าเราลองตัด Delta ออกไป ซึ่งถ้าตัด Delta ออกไปไอ้ส่วนของ earning ก็คือกำไรก็ต้องเอา Delta ออกไปใช่ป่ะ
ค่ะ
กำไรของ Delta ปีหนึ่งมันไม่เกิน สามหมื่น ล้านอยู่แล้ว แต่ Market Cap อ่ะมันเล่นซัดไปสองล้านล้านกว่า เคลียร์ไหม ตลาดทุนไทยมันลองนึกภาพนะครับตลาดทุนไทยปีนี้กำไรอาจจะประมาณล้านล้าน เราเอา สามเปอร์เซ็นต์ ออกไปก็คือ Delta ตีซะประมาณ สามหมื่น
ค่ะ
แต่ Market Cap ของ Delta เทียบกับทั้งตลาดอ่ะมันไม่ใช่ สามเปอร์เซ็นต์ ไง เคลียร์ไหมครับ Market Cap เนี่ยเราสิบเจ็ดล้านล้านใช่ไหม อ่า หารด้วยสิบเจ็ด โอ้โห Market Cap สิบกว่าเปอร์เซ็นต์น่ะ
อืม
Delta ของทั้งตลาด เข้าใจนะครับกำไรอ่ะหายไปแค่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ แต่ Market Cap อ่ะ หายไปได้มากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นแล้ว Earning Yield ถ้าไม่มี
ค่ะ
Delta นะครับ มัน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ผมนั่งกดเครื่องคิดเลขแล้ว ก็เป็นการสะท้อนว่าหุ้นไทยถูกมากในตัวอื่นที่ไม่ใช่
อืม
Delta
แล้วเดลต้าแพงไหมแพงไหมคะตอนนี้
อ่าถ้าเราเก็บเพราะ คือมันก็แพงสมเหตุสมมันก็มีเหตุแห่งความแพงก็มันเติบโตไงมันก็เลยแพงมันก็เหมือนกับ NVIDIA กระฉูดแตกเลยถามว่าทำไมก็มันเติบโต
อืม
คำตอบง่ายๆนะครับกลับมาที่บ้านเราว่าเอ่อ ก็ด้วยความที่มันถูกอะครับมันก็จะลงยาก เออถ้ามันจะลงก็ลงได้เดลต้านั่นแหละ แต่ตัวอื่นมันไม่ได้ลงตามไปด้วยมันก็อยู่กับที่ของมันไปแล้วคุณหมวยนี่คือความจริงประเทศไทย
ค่ะ
คือเรากำลังเหมือนถูกแช่แข็งอะ
แล้วเดลต้าจะลงไหมคะ
ผมว่ามีโอกาสลงนะก็จบ earning ไตรมาสสามให้ให้หมดหมดเรื่องเล่นแล้ว
อืม
นะครับแล้วก็ยังคงติด cash อย่างต่อเนื่องด้วย
ใช่ใช่ถือแคชอยู่ค่ะ
นะครับ เอ่ อก็แล้ว พอเข้าสู่ช่วงไตรมาสสี่อ่ะมักจะเป็นช่วงที่ไม่ดีของ DELTA
ค่ะ
เออก็จากเนี้ยก็จะกลายเป็นตัวกดดันตลาดหุ้นนะครับแต่ผมคิดว่าภาพรวมตลาดแล้วอะก็พันสามอ่ะ ถ้าลงมาต่ำกว่าพันสามแบบประมาณพันสองร้อยเก้าสิบโอ้โหยิ่งต้องน่าเอาใหญ่เลย
อืม
ถูกมากเพื่อปีหน้านะ
ยิ่งถูกไปใหญ่
เออเพื่อปีหน้าที่เป้าหมายที่พันสี่ร้อยสี่สิบสี่
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ หนึ่งสี่สี่สี่นะคะสำหรับปีหน้านะคะ
อ่าครับ
ค่ะ
ครับ
อ่า ตลาดหุ้นต่างประเทศ ตอนนี้ตลาดไหนยังพอซื้อได้ไม่แพงเกินไปบ้าง แล้วก็ดู เหมาะสม
อินเดีย
อืม
ผมว่าอินเดียอินเดียปีนี้ลดความแพงลงมาระดับหนึ่งแล้วก็ดูน่าเอา
ค่ะ
นะครับส่วนอเมริกามันแพงอยู่แล้วแล้วก็ North Asia ก็แพงนะครับ
อืม
ไอ้ญี่ปุ่นเกาหลีแพงหมดเลยไต้หวันก็แพงนะครับถ้าจะเอาอะไรก็อินเดียแล้วก็ ผมว่ากองที่เราต้องเริ่มมองก็กองน้ำมัน นะครับ กองน้ำมันน่ะน่าสน นะครับ
ค่ะ ส่วนภาพรวมของสินทรัพย์อื่นๆล่ะคะคุณปิงขออนุญาตไปดูที่ เอ็กซ์ เอ ยู หน่อยนะคะ คือทองคำหน่อยนะคะ ในมุมมองของคุณปิงค่ะ
ก็ สัปดาห์นี้มันเป็นสัปดาห์ที่ควรต้องฟื้นตัวนะฮะหรือเด้งขึ้นมา ใครที่มีของอยู่แล้วทุนสูงอ่ะถ้าเป็นผมผมอาจจะต้องทยอยออกก่อนนะถ้ามีของที่เป็นทุนสูงนะครับถ้าเป็นทุนต่ำคุณอยากจะถือไปเรื่อยๆก็ถือไป แต่ทุนสูงเนี่ยถ้ามันเด้งขึ้นมาเนี่ยอาจจะเป็นโอกาสที่ทำให้คุณได้คลายของก็ได้ นะครับแล้วเด้งมันจะเด้งขึ้นไปประมาณสักเท่าไหร่ล่ะก็อาจจะ สี่พันหนึ่งร้อย กว่าๆ สี่พันสองร้อย อาจจะเป็นไปได้ นะ สี่พันหนึ่งร้อย นะขึ้นไป น่าจะเป็นไปได้
ในในเชิงเทคนิคนี่มีโอกาสจะทำ
ครับ
all time high ในปีนี้อีกไหมคะ หรือว่าไม่น่าแล้ว
ผมว่าไม่น่าผมว่าไม่ทำหรือถ้าทำมันจะเป็น all time high แบบแวบๆอ่ะ เหมือนเหมือนแบบคุณทำขา
อืม
B แบบ strong B อ่ะ strong B มันสามารถขึ้นไปเกินยอดยอดห้าได้ไงแล้วก็โดนตบลงมาอีกก็เป็นไปได้
ค่ะ
เป็นไปได้แต่มันไม่ง่ายนะยากอยู่ภายในปีนี้ด้วยโอ้โหยิ่งยากใหญ่เลย ครับ
อืม สำหรับทองคำนะคะ เป็นมุมมองของคุณปิงนะคะ Bitcoin นะคะ คุณปิงมีซื้อบ้างไหมคะ หรือว่ามีแบบว่าเฝ้าบ้างไหม
Bitcoin ผมมีลงทุนอยู่แล้วนะครับแล้วก็ก้อนที่ลงทุนไปล่าสุดก็เจ๊ง <laughs> เพราะมันลงไงลงเนี้ยนะครับ
<laughs> อ๋อ ดอยอยู่เหรอ อ่าอ่าอ่า
ก็ Bitcoin ก็ต้องยอมรับว่าอยู่ในช่วงการหมดการปรับฐานและอาจจะลงต่อ นะครับ
ค่ะ
แต่มันมีเรื่องหนึ่งนะเขาบอกว่าก็ผมว่าเคยไปทางนั่งทำรูป ความสัมพันธ์ระหว่างทองกับ Bitcoin เวลาทองมันมาถึงจุดพีคแล้วลงอ่ะ
อืม
Bitcoin อ่ะมักจะได้ดีได้ดี
อืม
เออ Bitcoin มักจะปี
มันจะตรงกันข้ามกันอย่างเงี้ยเหรอคะความสัมพันธ์ของกราฟ
ใช่มันจะตรงข้ามกันนะใช่มันตรงข้ามกัน
มันจะแปรผันในทิศทางตรงกันข้ามอย่างช่วงนี้ทองคำเริ่มฟื้น
ใช่ใช่
Bitcoin ก็ลงอย่างเงี้ยเหรอคะ
ครับใช่
จริงเหรอมันใช้ได้จริงเหรอ
คือไม่ต้องไม่มันไม่ได้หมายความว่าตรงข้ามกันแบบว่ารายวันเนี่ยมันมองเป็นเทรนด์
อ่าอ่าอ่า
ถ้าตอนที่แบบทองขึ้นมา peak ๆแล้วทองแบบปรับฐานใช้เวลาแบบหนึ่งปีสมมุติใช้เวลาหนึ่งปีอย่างเงี้ยโอ้โห Bitcoin ในช่วงเวลานั้นจะขึ้นเยอะมาก
อืม
อ่าไม่เชื่อคุณลองไปเทียบดูดิ
อ่ะถ้างั้นความสัมพันธ์ในอนาคตอันใกล้นี้ประมาณครึ่งปีคุณปิงมองว่าอะไรจะขึ้นอะไรจะลง
ก็ก ก็กลายเป็นว่า Bitcoin มีโอกาสขึ้นทองมีโอกาสลงมากกว่า
อ่า
อ่าถ้าให้ผมมองนะ
ค่ะ
อ่า
แต่ว่าทองคำเขาก็ยังให้เป้าว่าปีหน้าจะ bullish กันต่อนะ
ก็ถ้าบูกันได้ก็ดีผมไม่รู้ไงแต่ดูจากบรรยากาศหลายๆอย่างแล้วก็มีความเสี่ยงพักตัวนาน
ค่ะคำถามสุดท้ายมุมมองการลดดอกเบี้ยปลายปีทั้งต่างประเทศแล้วบ้านเรานะคะมันจะมีเอฟเฟกต์อะไรกับ
นะ
สินทรัพย์ต่างๆที่ทำให้เกิดความผันผวนแบบสูงไหมคะหรือว่าจริงๆแล้วก็น่าจะเป็นไปตามที่ตลาดคาดไม่น่าจะหวือหวามากนัก
ถ้ากับกับสินทรัพย์ทั่วไปมันคงไม่มีอะไรแต่ถ้าเกิดอัตราแลกเปลี่ยนน่าจะมีผล
อืม
นะครับถ้าเราลดดอกเบี้ยปุ๊บเนี่ยผมว่าบาทจะยิ่งแข็ง
ค่ะ
ทำไมเอาลดดอกเบี้ยบาทมันต้องอ่อนสิก็เขารู้ไงว่าลดครั้งนี้แล้วก็คงไม่ลดหรือลดก็ลดน้อยแล้วอ่ะแต่ในขณะเดียวกันเฟดยังลด
อืม บ้านเราใช่ไหม
ใช่เฟดอาจจะลดรัวๆเลย
ค่ะ
นะฮะเฟดก็จะลดรัวๆไอ้ส่วนเราอ่ะกำลังจะลดแค่อีกไม่กี่ครั้งก็จะยุติแล้วจะจบรอบแล้วของการลดดอกเบี้ยนะครับ ก็เป็นไปได้สูงที่บาทอะน่าจะแข็งต่อนะครับอืม
ค่ะ ได้ค่ะโดยสรุปภาพรวมนะคะปลายปีคุณปิงชอบปตทอยู่หนึ่งตัวนะคะ
ครับ
ค่ะได้ค่ะวันนี้กราบขอบคุณคุณปิงมากๆเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
คุณปิงประกิตสิริวัฒนเกตุจากบลจ.เมอร์ชั่นพาร์ทเนอร์นะคะประเมิน upside ของเซ็ตค่อนข้างจะจำกัดนะคะ ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ขออภัยค่ะ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบห้า จุดตันๆอยู่ตรงบริเวณนี้แต่ถ้าปีหน้า หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ จุดนะคะก็มี upside จากจุดนี้ขึ้นไปประมาณร้อยกว่าจุดแต่ว่ามันเป็น อี พี เอส นะคะของตลาดในปี หกเก้า นะคะที่จะ drive กันในช่วงที่เหลือของปีนี้ไปจนถึงปีหน้าค่ะเพราะฉะนั้น downside ตลาดจำกัดยิ่งถ้าต่ำกว่า หนึ่งพันสามร้อย ลงไปยิ่งเป็นจังหวะที่น่าซื้อตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสิบสาม จุดนะคะคือตลาดไม่ได้แพงนะคะ เป็นตลาดที่ไม่ได้ลงมากนักก็ด้วยความที่ไม่ค่อยแพงก็อาจจะทำให้ไม่ได้ลงมากนักแต่ก็ยังไม่ได้ขึ้นแบบหวือหวาเพราะว่าไม่มีปัจจัยที่มาขับเคลื่อนนะคะยังมีนัยยะสำคัญที่ต้องทำให้ตลาด bullish ในช่วงที่เหลือของปีนะคะก็จะมี upside ประมาณนี้แหละค่ะ สามสิบถึงสี่สิบ จุดส่วนหุ้นเด่นที่แนะนำก็จะเป็นตัวของ PTT นะคะ ปตท.
Laggard นะคะโดยคุณปิงประเมินว่าที่บริเวณ สามสิบ บาทบวกลบนี่แหละค่ะเป็นจังหวะที่น่าซื้อเพราะว่ามี downside risk จำกัดราคาค่อนข้าง laggard แล้วก็มีโอกาสที่จะหนึ่งอาจจะจ่ายปันผล สอง อาจจะซื้อหุ้นคืนนะคะสามอาจจะได้ capital gain จากการขับเคลื่อนของโมเมนตัมของราคาน้ำมันในตลาดโลกที่อาจจะผลักดันให้ปตท.นั้นฟื้นตัวและราคาที่ สามสิบ บาทบวกลบนั้นเป็นราคาที่ค่อนข้างจะได้เปรียบในการเข้าซื้อนั่นเองนะคะนี่คือภาพรวมของหุ้นเด่นที่แนะนำกันในวันนี้ค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราพักกันก่อนสักครู่ช่วงหน้าห้ามพลาดค่ะราคาของสินทรัพย์อย่างทองคำนะคะเดี๋ยวพามาดูกราฟนะคะราคาทองคำตอนนี้อยู่ที่บริเวณ สี่พัน เหรียญสหรัฐต่อทรอยออนซ์นะคะเป็นจุดที่ ทรุดตัวลงไปต่ำ สี่พัน แล้วก็ฟื้นตัวขึ้นมากลับยืนเหนือ สี่พัน ค่ะตัวเลขในเชิงจิตวิทยากลมๆ สี่พัน เหรียญสหรัฐต่อทรอยออนซ์นะคะเป็นตัวเลขที่หลายฝ่ายก็ จับจ้องกันต่อไปนะคะว่าตกลงแล้วทองคำในรอบนี้นั้นจะมีโอกาสที่จะ ฟื้นขึ้นไปนะคะทำจุดสูงสุดใหม่ได้หรือไม่นะคะหรือว่าจริงๆแล้วการฟื้นตัวทองคำนั้นยังมีความเสี่ยงที่จะลงไปด้านล่างนะคะเดี๋ยวเราจะมากำหนดกลยุทธ์การลงทุนพร้อมมอนิเตอร์ปัจจัยกันสักนิดนะคะว่าทองคำที่บริเวณนี้มีโอกาสที่จะฟื้นตัวต่อหรือมีโอกาสที่จะย่อลงต่ำกว่าระดับ สี่พัน เหรียญช่วงหน้ากลับมาหาคำตอบพร้อมๆกันค่ะ
เปิดมุมมองด้านเศรษฐกิจและการลงทุนที่เร็ว ลึก รอบด้านกับ TNN Wealth เจาะลึกกระแสการลงทุนรอบวัน ไม่พลาดทุกการลงทุน พร้อมปรับกลยุทธ์ไปกับนักวิเคราะห์ชั้นนำของประเทศ แล้วคุณจะไม่พลาดทุกข่าวสารสำคัญ ติดตามไปกับเรา TNN Wealth เปิดมุมมองด้านเศรษฐกิจและการลงทุนที่เร็ว ลึก รอบด้านกับ TNN Wealth เจาะลึกกระแสการลงทุนรอบวัน ไม่พลาดทุกการลงทุน พร้อมปรับกลยุทธ์ไปกับนักวิเคราะห์ชั้นนำของประเทศ แล้วคุณจะไม่พลาดทุกข่าวสารสำคัญ ติดตามไปกับเรา TNN Wealth เปิดมุมมองด้านเศรษฐกิจและการลงทุนที่เร็ว ลึก รอบด้านกับ TNN Wealth เจาะลึกกระแสการลงทุนรอบวัน ไม่พลาดทุกการลงทุน พร้อมปรับกลยุทธ์ไปกับนักวิเคราะห์ชั้นนำของประเทศ แล้วคุณจะไม่พลาดทุกข่าวสารสำคัญ ติดตามไปกับเรา TNN Wealth เปิดมุมมองด้านเศรษฐกิจและการลง
ราคา Gold Spot นะคะ ทรงตัวยืนเหนือระดับ สี่พัน เหรียญสหรัฐต่อทรอยออนซ์อีกครั้งหนึ่งค่ะ กลยุทธ์ย่อซื้อยังจะสามารถใช้ได้ไหมนะคะ แล้วก็โอกาสที่ทองคำจะปรับฐานแรงลงไปกองด้านล่างต่ำ สี่พัน ยังมีไหม ปัจจัยอะไรที่จะทำให้ทองคำไปต่อร่วมพูดคุยพร้อมๆกันค่ะ กับคุณหมอกฤชรัตน์ หิรัณยศิริจากแม่ทองสุข เอ็ม ที เอส โก ค่ะ คุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ
ค่ะ คุณหมอคะ สี่พัน เหรียญเนี่ยค่ะ จะเป็นแนวรับที่มีนัยสำคัญที่ทองคำจะยืนอยู่ได้ไหมคะ
ใช่ครับ ถ้าบริเวณนี้ยังยืนอยู่ได้ไม่หลุดลงไปในวันนี้เนี่ย เราคาดว่าโอกาสที่จะทรงตัวและไม่หลุดเนี่ย น่าจะมีสูงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็น่าจะเคลื่อนตัวในทิศทางไซด์เวย์ไปก่อนระหว่าง สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บวกลบแถวนี้นะครับ จนถึง สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญในช่วงสัปดาห์นี้ ข่าวหลักๆ หรือข่าวร้ายๆที่จะมากดดันราคาทองคำน่าจะหมดไปแล้ว แต่ขณะเดียวกันข่าวดีตอนนี้ก็ยังไม่มีชัดเจน ดังนั้นโดยองค์รวมเนี่ยเชื่อว่าสภาวะตรงนี้เนี่ยจะเป็นสภาวะที่ควรที่จะทยอยเข้าซื้อสำหรับนักลงทุนที่เป็นนักลงทุนระยะยาวหรือนักลงทุนประเภทการออมนะครับ สำหรับนักลงทุนที่เป็นใน Gold Future หรือใช้ Margin เยอะๆเนี่ยตรงนี้เป็นช่วงที่เขาจะต้องปรับสภาพพอร์ตให้สมบูรณ์นะครับ แต่ว่าเราเชื่อว่าโอกาสที่จะตกกว่านี้เนี่ยน่าจะมีน้อยลงไปเรื่อยๆครับ
ค่ะ เรายังคงใช้กลยุทธ์ย่อซื้อได้ใช่ไหมคะ
ใช้ได้เลยครับ เพราะว่าภาพรวมเนี่ยเราจะเห็นการแกว่งมันเริ่มน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับ จากเดิมแกว่งประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย เหรียญต่อวัน ตอนนี้ก็จะแกว่งเหลือประมาณ สามสิบ เหรียญต่อวันบวกลบ ดังนั้นตรงนี้กลยุทธ์ในการย่อซื้อและกลยุทธ์ที่เป็นการซื้อในลักษณะกรอบไซด์เวย์น่าจะใช้ได้ดีในระยะนี้น่าจะไม่น้อยกว่าสัก หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ขึ้นไปนะครับ จนกว่า จะมีข่าวใหม่ๆเข้ามาเปลี่ยนแปลงครับ
ค่ะ ตอนนี้บรรดาโบรกต่างชาติเสียงเริ่มแตกบ้างก็มองทองลง บ้างก็มองทองขึ้นค่ะ ขออนุญาตยืนยันมุมมองคุณหมอจากแม่ทองสุกนิดนึงนะคะว่า target ทองในปีนี้ยังคงเป็นตัวเลขเท่าไหร่คะ
เออจากที่เราวิเคราะห์ตัวเลขที่สำนักอื่นๆในต่างประเทศวิเคราะห์เนี่ยเรายังเชื่อว่าน้ำหนักที่บอกว่าจะให้ลงหรือว่าทรงตัวเนี่ยมันมีน้ำหนักน้อยกว่าคนที่วิเคราะห์ทางด้านการขาขึ้น
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งจะเห็นได้ว่าภาพรวมของขาขึ้นของทองคำตอนนี้ดูท่าทางจะสตรองกว่านะครับโดยหลักคิดก็คือดอลลาร์น่าจะต้องอ่อนตัวกับสภาวะหนี้สาธารณะที่ยังสูงอยู่ แล้วก็สภาวะที่ ถึงแม้จะไม่แน่นอนในการลดดอกเบี้ยแต่ว่าเอ่อก็ไม่มีข่าวร้ายไปกว่านี้นะครับหมายความว่าข่าวขึ้นดอกเบี้ยน่าจะไม่มี ดังนั้นเรายังให้น้ำหนักในทิศทางขาขึ้นอยู่หมายความว่าปลายปีเนี่ยเรายังให้น้ำหนักไปที่ไฮเดิม
ค่ะ
อาจจะไม่ได้มีนิวไฮนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าแค่ไฮเดิมเนี่ยเราก็พอใจแล้วแล้วก็น้ำหนักที่ปลายกลางปีหน้าหรือปลายปีหน้าจะเห็นแถวแถว สี่พันแปดร้อย ถึง ห้าพัน ก็ยังให้น้ำหนัก ใกล้เคียงเดิมครับ
ค่ะ
เนื่องจากอะไรเนื่องจากสงครามการค้าเรายังเชื่อว่าทุกอย่างเหมือนเดิม แล้วก็ดูท่าทางจะไม่มีอะไรดีขึ้น ดังนั้นจึงยังเป็นปัจจัยบวกสำหรับทองคำในเรื่องของสงครามการค้าครับ
ค่ะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ยังคงมองเป้าหมายที่ สี่พันแปดร้อย เหรียญถึง สี่พัน เอ่อ ถึง ห้าพัน เหรียญสหรัฐต่อทรอยออนซ์นะคะ
ใช่ครับถ้าเทียบเป็นทองไทยก็จะแถวแถวสักบาทละประมาณ
ค่ะ
เจ็ดหมื่นห้าพัน หรืออะไรแถวๆนี้ครับ
ค่ะ ต้องมาดูอัตราแลกเปลี่ยนกันอีกทีนะคะ ปีหน้ายังคงมอง เจ็ดหมื่นห้าพัน ประมาณ ห้าพัน เหรียญ แต่ปีนี้โอกาสที่จะทำ all time high อาจจะเหนื่อยนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเรามอนิเตอร์ปัจจัยกันต่อเนื่องค่ะ ค่ะ วันนี้กราบขอบพระคุณคุณหมอกิจรัตน์มากๆเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ใช่ครับ ยินดีครับ สวัสดีครับ
คุณหมอกิจรัตน์ หิรัญยศิริจากแม่ทองสุก เอ็ม ที เอส โกลด์ นะคะ เบื้องต้นประเมินนะคะ ว่าโอกาสที่ทองคำจะทำจุดสูงสุดใหม่หรือที่เรียกว่า all time high ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่อนข้างจะยากแล้วล่ะค่ะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าทองคำจะจบรอบขาขึ้นนะคะ ยังคงมองทองคำเป็นขาขึ้นรอบใหญ่ bullish ต่อเนื่อง ไปจนถึงปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ โดยประเมินเบื้องต้นอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน เหรียญสหรัฐต่อทรอยออนซ์นะคะ ถ้าตีเป็นเงินบาทไทยจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท บวกลบบวกลบดูที่อัตราแลกเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งค่ะ แต่อย่างไรก็ตามทีนี้เนี่ยกลยุทธ์นะคะ อาจจะเป็นกลยุทธ์ในการย่อซื้อเข้าซื้อเมื่อจังหวะทองย่อน่าจะได้เปรียบมากกว่านะคะ ส่วนคนที่เล่น Gold Future หรือว่าใช้ leverage ในการ trading Gold Spot นะคะ อาจจะต้องบริหารพอร์ตกันให้เหมาะสม ส่วนนักลงทุนระยะยาวก็ยังสามารถทยอยสะสมทองคำได้ ในจังหวะที่ทองปรับฐานย่อลงไปค่อนข้างแรง นี่คือกลยุทธ์ทั้งหมดนะคะของทองคำในช่วงนี้นั่นเองค่ะ มุมมองคุณหมอลองเวทน้ำหนักกันดูแล้วนะคะ บรรดาโบรกต่างชาติมีทั้งประเมินทองลง มีทั้งประเมินทองขึ้นในปีหน้า แต่พอมาถัวเฉลี่ยน้ำหนักกันแล้วคุณหมอยังมองว่าคนที่วิเคราะห์ให้ทองขึ้นมีมากกว่าคนที่วิเคราะห์ให้ทองลง และในมุมมองของคุณหมอเองก็มองว่ายังคงมีอีกหลากหลายปัจจัยที่จะทำให้ทองคำเป็นขาขึ้นต่อเนื่องโดยเฉพาะสงครามการค้า ที่ดูเหมือนว่าจะสงบจะสงบแต่ยังคงมีผลกระทบในเชิงของตัวเลขเศรษฐกิจ จากการจัดเก็บแล้วก็ตั้งกำแพงภาษีที่มีอัตราที่สูงนั่นเองค่ะ นี่จะเป็นปัจจัยที่ทำให้ทองคำ bullish ต่อเนื่องไปจนถึงปีหน้าค่ะนี่คือภาพรวมทั้งหมดที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ ขอบพระคุณทุกการติดตามค่ะ อย่าลืมติดตามข่าวสารด้านเศรษฐกิจและการลงทุนกับเรา TNN Wealth ได้เป็นประจำนะคะสำหรับวันนี้ธนวันประชนและทีมงานสวัสดีค่ะ